สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับหนุ่ยที่ช่อง Nuinuy Carina อีกแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าวันนี้เรายังไม่ได้ทาสีปากมานะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวลิปสติกให้เพื่อนๆดูนั่นเองค่ะ ก็คือของ Dior นั่นเองค่ะทุกคนก็คือ2ตัวนี้เลยนะคะที่หนุ่ยซื้อมาเนาะแต่ว่าเขาน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าคนละสูตรนะคะ หนุ่ยซื้อมา2สีนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเนาะ แล้วก็ลิปมันที่หนุ่ยทาวันนี้นะคะ ก็เป็นของ Dior เหมือนกันนะคะ เป็น Dior Lip Glow นะคะ เบอร์ 017 เนาะก็จะออก สีส้มๆนิดนึง อันนี้คือหนุ่ยทามาได้สักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราจะสวอชสีเนี่ยหนุ่ยจะ เอาทิชชู่ซับๆลิปมันออกนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นสีจริงๆของลิปสติกของเราเนาะ เดี๋ยวหนุ่ยขอซับลิปมันออกนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นแบบ สีปากของเราให้มันชัดๆนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ สีแรกนะคะทุกคน BA เขาบอกว่าเป็นสี Lucky Number ของ Dior เขาเลยนะคะ ช่วงนั้นที่เขาออกมาใหม่สีนี้ก็น่าจะเป็นสี Limited Edition เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือรุ่นนี้นั่นเองค่ะ เป็นสีเบอร์ 999 นะคะ ตัวนี้คือหนุ่ยตามหาแบบหลายรอบมากๆนะคะ ช่วงที่เขาออกใหม่ๆ เพราะว่ามันหมดนะคะ ทุกคนหนุ่ยไปแบบอุดรโคราชแล้วก็ขอนแก่นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าสีเบอร์ 999 ยังไม่มีนะคะ <laughs> แล้วหนุ่ยก็ต้องแบบว่ารอสักพักหนึ่งเลยอะค่ะ ถึงจะได้สีนี้มาเนาะเพราะว่าเขาน่าจะแบบขายดีมากจริงๆนะคะ ชื่อรุ่นเขาคือรุ่น Rouge Dior Couture Color Lipstick นะคะ เป็นลิป เป็น Floral Lip Care Long Wear Velvet เบอร์ 999 นะคะ ตัวนี้ลิปสติกทั้ง2ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าสามารถ refillable ได้นะคะ ก็คือเราอะซื้อแค่ใส่ลิปมาใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ปลอกเดิมได้ น่าจะนะทุกคน เพราะว่าหนุ่ยก็ยังแบบไม่เคยใช้หมดอะแล้วก็ยังไม่เคย refill สักทีนะคะ แต่ว่าที่กล่องเขาอะเขาบอกว่าสามารถ refillable ได้นะคะ นี่ตรงนี้เห็นไหมอะนี่ นั่นแหละค่ะ ก็คือซื้อมาทีเดียวคุ้มเลยไม่ต้องไปซื้อปลอกใหม่นะคะ แต่ทางเราก็ยังใช้ไม่หมดค่ะ ถึงแม้ว่าจะใช้มานานมากแล้วก็ตามนะคะ โอเค เรามาเริ่มสวอชกันเลยดีกว่า สีแรกก็เป็นเบอร์ 999 นะคะ นี่ เนื้อสีเขาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสีแบบแดงเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบแดงมากขนาดนั้น ก็จะเป็นแดงแบบแดงสดๆ ติ่งส้มๆหน่อยนะคะ ไม่ได้แบบเอะอะเกินไปอะไรอย่างนี้ เวลาที่เราเบนๆอย่างเงี้ยเขาก็จะออกแบบสีส้มๆนิดนึงนะคะ ไม่ให้เรารู้สึกว่าเราแบบทาปากแดงจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะสำหรับคนที่แบบยังไม่กล้าทาปากสีแดงเหมือนหนุ่ยนะคะ ก็คือช่วงนี้เริ่มทาปากสีแดงมากขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่ก็จะเลือกสีที่แบบว่ามันมีความแบบไม่ได้แดงมากอะไรเงี้ยค่ะเป็นแดงแบบสดๆประมาณนี้ เนาะเดี๋ยวหนุ่ยจะสวอชให้ดูนะคะว่าสีเขาเป็นยังไง คือแบบเนื้อสัมผัสเขาอะนุ่มมากเลยนะคะทุกคนก็ตามสไตล์เนื้อเวลเวตนะคะสีก็จะมีความแบบ สีแดงติ่งส้มๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่นะคะทุกคนทาออกมาเต็มปากก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะคือสีเขามีความแบบ pigment แน่นมากๆแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าหนักปากหนาปากอะไรเลยนะคะเพราะว่าเขามีความเบาแบบมีความ velvet เกลี่ยง่ายมากนะคะเพราะว่า เนื้อเขาค่อนข้างที่จะลื่นนะคะทุกคนแล้วจะบอกว่าลิป Dior เป็นลิปที่ติดทนนานแบบแบรนด์หนึ่งเลยที่หนุ่ยใช้มานะคะคือ น่าจะติดนานที่สุดแล้วอ่ะเป็นแบรนด์ที่แบบติดทนนานที่สุดแล้วนะคะสำหรับลิปในตระกูลแบบพวกลิป matte ลิป velvet อะไรของเขานะคะคือหนุ่ยรู้สึกว่าเขาติดนานมากๆนะคะทุกคนคือไม่แบบนานเกินคาดไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้นะคะก็ หลังจากใช้มาก็รู้สึกประทับใจค่ะแล้วก็สีนี้เป็นสีที่ทำให้หน้าเราผ่องขึ้นว่าไหมแบบ หนุ่ยรู้สึกว่ามันทำให้หน้าหนุ่ยผ่องขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันจะไม่ใช่สีแดงที่แบบสีแดงก่ำๆถ้าพวกนั้นหนุ่ยจะทาไม่ค่อยได้นะคะคือแต่งหน้าแล้วหน้ามันจะดู drop ลงมาทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าทาเต็มปากเราก็จะได้สีประมาณนี้ แต่ปกติเนี่ยก็จะเกลี่ยๆให้มันดูแบบ เป็นเกาหลีเกาหลีนิดนึง <laughs> หนุ่ยชอบทาลิปสติกแบบ Korea Korea นะคะทุกคนเป็นทางเราเป็นสายเก่านะคะ นี่ก็จะให้ดูว่าได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนดูสีชัดๆใกล้ๆนะคะทุกคนเดี๋ยวหนุ่ยซูมให้ดู มาต่อกันที่ตัวที่2เลยนะคะทุกคนตัวที่2ก็จะเป็น แบบนี้นั่นเองก็คือหนุ่ยรู้สึกว่าปอกเขาเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าแค่ชื่อรุ่นแล้วก็เนื้อสัมผัสเขามันไม่เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้ก็คือรุ่น Dior Couture Color Lipstick นะคะ Floral Lip Care Long Wear Matte เบอร์ 771 นั่นเองค่ะตัวเมื่อกี้ก็คือจะเป็นตัวเนื้อ velvet นะคะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเนื้อ matte เนาะ คนละสีนะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีที่หน่วยถูกจริตมากๆนะคะ ทุกคนเป็นมีความแบบว่าเป็นสีชมพูชมพูนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องอะมันดูออกไหม อันนี้คือพยายามแบบปรับสีให้มันตรงกับสีข้างนอกมากที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวหนุ่ยจะสวอชให้ดูว่าสีนี้เป็นสีแบบไหนนะคะ ในกล้องมันอาจจะดูแบบมีความแดงๆเนาะ แต่พอเราทาแล้วเขาจะมีความแบบ สีชมพูชมพูละเลื่อละเลื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆตัวนี้เป็นเนื้อ matte นะคะทุกคน แต่หนุ่ยรู้สึกว่า พอเทียบกับ velvet แล้วอะตัวนี้มันมีความชายๆนิดนึงอะก็คือมีความแบบ เนื้อลิปมันมีความชายๆออกมานิดนึงนะคะ <laughs> ก็คือมันไม่ได้ matte ด้านขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นสีชมพูประมาณนี้เลย หนุ่ยชอบลิปสีชมพูแบบนี้มากๆนะคะ มันทำให้แบบ มันขับผิวให้ผิวหนุ่ยขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลองเขาเรียกว่าอะไร เราก็ได้ลองสีชมพูมาหลายเฉดแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกสีนูดสีอะไรเงี้ยหนุ่ยไม่รอดจริงๆค่ะทุกคน <laughs> คือแบบว่าเราพยายามมากแล้วนะคะ เพราะว่า personal color เรามันอาจจะไม่ได้เข้ากับสีนูดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็มีสีนูดบางสีที่หนุ่ยสามารถใช้ได้ แต่ว่าสีที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันหนุ่ยใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสีนี้ก็คือโอเคเลยถูกจริตเรามากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสวอชกันเลยนะคะ ว่าสีนี้มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนสีเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คือเขาค่อนข้างที่จะแบบกลบสีปากเราได้มิดเลยทีเดียวนะคะ อันนี้หนุ่ยทาเต็มปากให้ดูนะ แต่ว่าปกติหนุ่ยก็จะทาเบนเบนเกลี่ยๆออกนะคะ เขาก็จะเป็นชมพูที่แบบละเลื่อละเลื่อแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยขาวขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ให้ดูใกล้ๆ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการรีวิวลิปสติกทั้ง2สีนี้นะคะของ Dior ที่หนุ่ยซื้อมานะคะ ราคาก็คืออยู่ในกล่องอะ 1,490 บาทนะคะ ต่อชิ้นแต่หนุ่ยซื้อมา2ชิ้นนะคะ แล้วก็น่าจะได้ส่วนลด 10% ด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็น ราคาก็จะประมาณแบบ2แท่งก็ 2,000 กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูที่เคาน์เตอร์นะคะ ไปให้ BA แนะนำว่าสีไหนที่แบบเหมาะกับเราเหมาะกับผิวเรา เราทาสีไหนแล้วมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับหนุ่ยนะคะ หนุ่ยรู้สึกว่าลิปสติก2สีนี้ก็คือสามารถกลบสีปากได้แบบ มิดมากๆนะคะ แต่ว่าเนื้อลิปของคนที่แบบว่าไม่ชอบทาลิป matte อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องเขาก็อาจจะแบบว่ามีความแห้งระหว่างวันนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนทาเขาก็แบบรู้สึกลื่นๆดีนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ แค่เราทาลิปมันลงไปก่อนแค่นั้นเองเนาะ โอเคค่ะสำหรับการรีวิววันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หนุ่ยด้วยนะคะ คลิปต่อไปหนุ่ยจะมารีวิวอะไรฝากกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดกันค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย